อีกวิธีหนึ่งที่จะฝึกจิตให้มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ เวลาที่เราไปซื้อของ ห้ามต่อรองราคา รู้ไหมคะ มาแสดงถึงจิตเรามีความขาดแคลนจากข้างใน สมมุติว่าของ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจ่ายให้เขาไปเลย สองร้อย บาท บอกแม่ค้าไม่ต้องทอนค่ะ จิตเราจะรู้สึกว่าเราแบบ มั่งคั่งนะคะ หรือว่าถ้า ของที่มันราคาสูงจริงๆเรามองแล้วว่าราคามันไม่สมเหตุสมผล อย่างเช่น ของ ราคา หนึ่งหมื่น เนี้ย เรามองแล้วว่ามันน่าจะราคา แปดพัน ให้เราพูดว่า ราคาพิเศษ แปดพัน ได้ไหมคะ อย่างนี้ไม่ให้ใช้คำว่าลดหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ให้ใช้คำว่าราคาพิเศษได้ไหมคะ โอเคไหม ฝึกจิตให้เรามั่งคั่งจากข้างในนะคะ เดี๋ยวโลกภายนอกมันเปลี่ยนตามความรู้สึกของเราเอง เชื่อครูนะคะ